สวัสดีจ้า แซ่บเสยสูมาแล้วจ้า มื้อนี้สิพาไปกินลวกเนื้อแจ่วเพี้ยจ้ะพี่น้อง ป๊าด เพี้ย ตาสะออนคัก เพี้ยแท้เด้อจ้ะ เพี้ยขม เพี้ยแท้ขมอำลำดีปานหยังล่ะจ้ะ เนื้อก็งามงาม แต่พลอยดีขนาด โอ้ย อันนี้เฮาอะหั่นตะไคร้ใบมะกรูดไว้แล้วจ้ะ เฮาจะเอาไว้ไปใส่หม้อลวก หั่นเนื้อกันเลยจ้ะเฮา โอ้ย ตาแซ่บแท้น้อ หั่นก็แบบเอาชิ้นพอคำเท่านั้นล่ะจ้ะ มักไผมักมันเนาะ มักใหญ่มักน้อยก็หั่นไปล่ะพี่น้อง มักน้อยก็หั่นน้อย มักใหญ่ก็หั่นใหญ่ แล้วแต่ผู้มัก เนื้อเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บจ้ะ เสร็จแล้ว เราจะเอาไปลวกกันแล้วจ้ะบัดนี้ แล้วก็ต้มเพี้ยก่อนจ้ะ อันนี้ต้มเพี้ย น้ำเดือดแล้วจ้ะ ใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด ใส่เกลือลงไปเลยจ้ะ ใส่เลย น้ำเดือดจัดแล้ว เอาเนื้อลงไปเลยจ้ะ เนื้อใส่ลงไป คนเลยจ้ะ 20 วิ ปิดไฟ เพราะว่าคันเฮาลวกโดนหลายนี่ เนื้อมันจะเหนียวแหมจ้ะ เฮาก็ตักขึ้นเลยจ้ะ นี่ เนื้อแหม พุ้นน่ะ ป๊าด พี่น้อง เป็นตาแซ่บ ตาสะออนบ่จ้ะ เดี๋ยวเรามาปรุงแจ่วกันเลยจ้ะ อันนี้มื้อนี้เฮ็ดแจ่วเพี้ยลาวๆ จ้ะ เราก็ใส่ชูรสเข้าไป ใส่ข้าวคั่วจ้ะ ข้าวคั่วนี่เราให้ใส่หลายแหน่เด้อ เพราะว่าถ้าเราอยากได้ข้นๆ เราก็ใส่ข้าวคั่วหลายจ้ะ ใส่พริกป่นลงไป 2 ช้อน เอาน้ำปลาจ้ะ เพี้ยขมก็สิใส่แบบอันนั้นแหน่จักหน่อย เฮ็ดรสจัดจ้ะ มื้อนี้ใส่ผักชีค่ะ ผักชีไทย ปกติมันจะใส่อันผักชีฝรั่ง ต้นหอม ผักชีไทยนี่แหละ ใส่นำกันสามยี่ห้อ สามกษัตริย์นี่ล่ะ แต่ว่ามื้อนี้มีแต่ผักชีไทยค่ะ ก็เลยใส่แค่นี้ เอาพอได้แก้ขัด ยังบ่พอเด้ ใส่พริกสดเลยบัดนี้ เอาหั่นลงไปเลยจ้ะ ใส่ลงไปเลย มานี่ ป๊าด อั่วรั่ว โอ้ย ขมอำลำ แซ่บ พุ้นล่ะเนื้อ ผักเฮาก็มีถั่วพู มีแตง มีพริกสด มีอันมะเขือเปราะเนาะ แล้วก็ผักกาดขาว โหระพา ผักชีไทยค่ะ นั่นล่ะ มื้อนี้ก็มีผักส่ำนี้ล่ะจ้ะ อันนี้นี่นางเอกของเฮานี่นางเอก เอ้ย คน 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 คนหลาย พู้นน่ะ อันนี้เมนูเสริมจ้ะ ตำลาวใส่หอย โอ้ย เผ็ดนัวขนาดจ้ะ แค่ซิมซื่อๆ ก็แบบจวดจ๊าดแล้วจ้ะพี่น้อง มาสิมาพันสู่เบิ่งบัดนี้ สิกินสู่เบิ่ง ใส่เข้าไปเลยลูกโดด เออ ใส่เนื้อจ้า โอ้ย แซ่บเด้ พู้นน่ะ โอ้ มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินนำกัน โอ้ย แซ่บขนาด บัดนี้เราเปลี่ยนใส่ตำบักหุ่งนำเลยจ้ะ บัดนี้ใส่น้ำตำบักหุ่งลงไปเลย เผ็ดนัวเข้ากันดีตะนาย โอ้ ไป เดี๋ยวสิขอตัวไปกินก่อนเด้อจ้าพี่น้อง คลิปนี้เฮาพ้อกันส่ำนี้ล่ะจ้า คลิปหน้าเฮาพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้แซ่บเสยสูไปแล้วจ้า